กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาคุณพ่อหยึง ประจำงวดวันที่ 16 เมษายน พศ 2566 คุณพ่อหยึงกลับไปที่ศาลแม่ฮันนี่เนาะค่ะเนาะ วันพระคุณพ่อหยึงไปกราบไปไหว้ตกแรงมาฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าแม่ฮันนี่มาดึงขา ขนคิงลุกยาวๆเลยค่ะท่านผู้ชม มาดึงขา แล้วก็มากับหางเครื่องค่ะท่านผู้ชม หางเครื่องกับมานำมาลองลำทำเพลงให้คุณพ่อหยังฟัง ให้โชคให้ลาภค่ะท่านผู้ชม ให้เลขสามโตเด็ดเด็ดๆจะเป็นเลขดีเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะไปฟังกับคุณพ่อหยังพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อหญิงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อหยังสวัสดีครับเนาะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับท่านผู้
ครับ
ค่ะ
ชมเนาะ
สวัสดีครับ
พ่อยังสวัสดีค่ะ
ครับผม โอ้ก็ยัง <coughs> รอคือเก่าเนาะครับ FC ท่านผู้ชมเนาะโอ้มื้อนี้มาใส่ผ้าขาวม้าลายตัวครับ
ฮ้อนฮ้อน
อากาศร้อนบ่ครับพ่อหยัง
ฮ้อนแห้งไปอาบน้ำมาก็ยังฮ้อนอยู่
อืมมันเอาหลายเนาะ
เอาแห้ง
โอ้ยฝนก็บ่ตกเนาะครับเนาะพายุ
มันก็บ่ตกตีละ
ก็บ่มาจักเทื่อ พายุเข้าแต่ก็บ่ตกบ่ครับทางบ้านพ่อหยังตกบ่
บ่ ตกบ่ลิ้นบ่ดินลายย้อนซ้ำ
อืม ครับ เอาครับเป็นจังไดคือเฮี้ยนคักแท้พ่อหยัง เว้าสู่ FC เพิ่นฟังแหน่ครับเป็นแนวใดเกาะ
โอ้ไปกราบไหว้เพิ่นอยู่ศาลล่ะ มาเนี่ย ไปกราบไหว้เพิ่นบัดนี้ตก มายามมื้อแลงเพิ่นก็มาดึงขานะ
ดึงขา
มาดึงขา มึนหมดนะขาน้ำแข็งเพิ่นมาดึง
มึนตีนเลยมึนเท้าเลย
มึนขามึนตีนหมดนี่น้ำขาน้ำแข็งนี่มึนไป้หมดแล้วเพิ่นมาดึงนะ
โอ โอ้ย ดึงจักข้างแล้วคือมึนไปหมด
ดึงทั้งสองข้างเลย
ดึงทั้งสองข้าง
แม่นดึงทั้งสองขา
ครับครับครับปาโถปาโถ
มาดึง
เหี้ยนคักเนาะ
โอ้ยว่าจังไดน้อจังหยังต่อหยังเด้อนี่คือเป็นแนวนี้น้อว่ะ
ครับ
มานี่มา บัดนี้มึนไปหมดบัดเพิ่นก็บัด บัดนี้จักหยังต่อหยังเฮมาบัดนี้จักหางเครื่องหางหยังนะ จักหยังต่อหยังเต็มหัวเต็มหางมานะ
อิหยังอะเต็มหัวพ่อหยัง
พวกหางเครื่องเพิ่นนะ
หึ
ห้วยพวกหางเครื่องเพิ่นมา
ครับ
เพิ่นมานำเจ้าแม่ฮันนี่นะ
โอ้แม่ฮันนี่นี่บ่ได้มาคนเดียว
บ่มานำกับหางเครื่องว่าสิมาเล่นมาหยังให้เบิ่งนะ
สิมาเล่นแสดงคอนเสิร์ตให้เบิ่งอ้อแน่นอนเนาะ
มาเล่นคอนเสิร์ตอยู่เฮือนนี่ล่ะ
ครับ
มาเล่นคอนเสิร์ตอยู่เฮือนนี่นะ
โอ้บ่ธรรมดาอีหลีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ยสมเป็นหัวหน้าผีอีหลี
มาเล่นคอนเสิร์ตคอนหยังให้เบิ่งเพิ่นว่า
สุดยอดสุดยอด
ก็สิได้ของดีมาฝากพร้อมเพิ่นว่า
ครับ อันเดี๋ยวอิหยังเต็มหัวมา
โอ้ยจักพวกของเหลื่อมๆเหลื่อมแล้วเนาะเพิ่นว่าแนวพวกนักเต้นเพิ่นนะ
โอ้อัน ขนยาวๆยาวๆนั่นล่ะขนไก่ขนหยังนั่นล่ะ
ทั่วที่แล้วขน สักหัวทางหยังมามัด ตะขาบหัวตะขาบหยังแหละเนาะนั่นนักเต้นเขา
ครับโอ้ เออสุดยอดสุดยอด
นักเต้นก็มาประมาณ6คนเบ็ดเจ็ดกับแม่ฮันนี่
นักเต้นหกคน
แม่น
แม่ฮันนี่ผู้หนึ่งบวกกันเป็นเจ็ด
เบ็ดเจ็ด
โอ้ครับผม
<laughs>
สิบ่แม่น7667ซะบ่ล่ะ
ก็บ่ฮู้แล้วนะ
ก็บ่ฮู้บ่ทราบคือกันเนาะ
<laughs> บ่
ครับผม เพิ่นร้องให้ฟังอยู่บ่ล่ะบาดนี้ครับเพลง
โอ้เพิ่นก็ร้องให้ฟังสองเพลงบ่ <laughs> ม่วนขนาด้
โอ ครับผม
แต่ว่านักเต้นก็เต้นให้เบิ่งโซ่นี่ก็ว่าอยู่หน้าเฮือนเต้นหน้าเฮือนเลยนะ
อืม ครับ เต้นสู้ขาขาวคักขนาดเลยวะ
โอ้ยขาขาวแล้วทั้งนี้ก็ว่าทั้งนี้ก็พ่อนกัน
<chuckles> เอาเต้นเลยบ่พ่อหญิงก็ดี
<laughs> เต้นก็ว่าเต้นแล้ว
ครับ
น้ำเขาเลยนะ
ครับ
<laughs>
โอ้สร้างเป็นเนาะเพิ่นหารายสิมาให้โชคใหญ่อีกตัวนี่
ให้โชคใหญ่
อืมครับ
เพราะว่าสิได้ของดีมาให้ได้งวดนี้สิเอาให้จังๆเลยเพิ่นว่า
ๆจังๆจ๊ะๆเลย
เออจ๋าๆเลยเพิ่นว่าบ่ให้ผิดเป้าเลยเพิ่นว่า
ครับผมเอาเบิ่งบาดนี้
<laughs>
งวดวันที่16เมษายนพศ2566นี่เนาะ
แม่น
ครับผม
เพิ่นก็ว่าจะโชคใหญ่เพิ่นว่า
ตัวไหนล่ะโชคใหญ่ ครับพ่อหยัง
891เพิ่นว่า
891
เออ เลขล่าง49เด้อเพิ่น
เลขล่าง49
แม่น <laughs>
891กับ49เนาะ
แม่น
โอ
เพิ่นว่าจั่งซั้นแหล้วเพิ่นว่าโชคใหญ่เพิ่นว่า
้ โชคใหญ่
<laughs> แม่น
อืม
<laughs> โชคใหญ่เพิ่นว่า
เพิ่นเว้าออกมาเลย
เว้าออกมาเลยแม่ฮันนี่
โอ้ครับผม
มันผิดเป้าเพิ่นว่ามันนี่ให้จังๆให้ถูกเลยเพิ่นว่า
ให้ถูกเลยทันที
ให้ถูกเลยเพิ่นว่า
ครับผมป๊าดโธ่
บ่พลาดดอกเพิ่นว่า
ขามึนยาวๆเลยบ่เพิ่นจับบ่เลยบ่
ขามึนยาวๆตื่นขึ้นมาห้วยขายังมึนอยู่ตัวนี่ว่ะ
ตื่นขึ้นมาก็ยังมึนอีก
ยังมึนอีกโอ้ยอหยังเนาะมาเข้าขาเนาะคือว่า
อ๋อ ครับๆๆโอ้จังๆๆ
แท้อันนั้นผีแม่ฮันนี่มันมาดึงเจ้าแม่ฮันนี่นะ
อืมแม่ฮันนี่ล่ะครับ
แม่นว่าแต่เพิ่นมาหมุนขาแนวนี้ยังมึนอยู่นะตื่นขึ้นมาว่า
อืม
ขามึนคือยังมึนอยู่บ่
ครับ
ตื่นขึ้นมานะ
ครับ
ขายังมึนอยู่จ้า
ครับผมโอ้บ่นว่าปวดขาปวดหยังบ่ล่ะฮึมึนน่ะนะ
<laughs> บ่ ปวดมันมึน
บ่โอ๊ยนึกว่าแต่ไปเฮ็ดเวียกทำงานแล้วปวดขามึน
แม่น <laughs>
<chuckles>
บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังดอก
โอ้ครับๆๆเพิ่นมาดึงเนาะ
มันเพิ่นมาดึง
อ้าวมาดึงก็มาดึงเนาะครับ FC เนาะท่านผู้ชมหัวหน้าผีใหญ่ของเราพระเอกสุดหล่อตัวครับ
เพิ่น ดึงให้เรียกให้หยังนี่ละให้ของดีเพิ่นว่า
ครับ FC เพิ่นก็ถามหาพ่อหญิงหลายติดตามตัวเลขมาให้แหน่ว่าซั่นแนวพ่อหญิงเพิ่นก็เคยบอก เลขแม่นเนาะครับเนาะมันก็มีเข้ามีหลุดกันบ้างครับก็บ่ได้ว่าพ่อหญิงคือเก่าล่ะครับมาติดตามไปฝาก FC คือเก่าเนาะแม่ฮันนี่ หางเครื่องมาหกคนครับแม่ฮันนี่คนหนึ่งก็เป็นเจ็ดเนาะ อืมเสี่ยวเอ้ยสิแปลเป็นเลขจังไดล่ะเอา67บ่หรือจังไดพ่อหญิง
บ่ฮู้แปลเลย
หรือสิ61บ่
<laughs> บ่ฮู้แปล
อืม
<laughs>
หางเครื่องหกคนก็หกอยู่แล้วแม่ฮันนี่คนหนึ่งก็สิ16บ่ หรือสิเอามารวมกันก็หรือ67บ่
ก็ เราบ่ฮู้นะ
หรือสิเอา6กับ7บ่
มาหมู่แปร
บ่ฮู้แปลเอาก็ให้ FC แปลให้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับผมมีหยังเพิ่มเติมอีกครับคุณพ่อหยัง
มันก็บ่ฝันมากมายเนาะก็ฝันเท่านี้นะสิว่าจังนั้นแม่น
ทำนี่ ผีลูกชายก็บ่มา
บ่มา
ผีพระธุดงค์ก็มิดซีดี
มีจีรีเลย
โอ้ครับผม
เรียกบ่เข้าเพิ่นก็บ่มาเลย
นี่บ่เข้าบ่มาเลยผีกองกอย
แม่น บ่มาบ่มา
หัวหน้าผีผีกระหังผีกระสือผีปอบ
บ่ มาเลย บ่มาใกล้เลย
ผีตำรวจ
บ่มาใกล้เลย
ผีทหารผีเจกผีจีน
บ่มาเลย
<laughs> ไล่ไปขอโทษขอไปไล่ไปหลายผีอีหลี
หรือว่าเลขเข้างวดนี้ว่าเพิ่นจังสิมานะ
โอ้ขอโทษขอไปหลายผีแห้งเนาะปานหยังเนาะ
คันเลขเข้างวดนี้อาจสิมาร่วมกันอีกก็บ่จัก
อ่ะ ครับผมอ่ะพอไหม
คันเลขเข้านะ
ครับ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  เอาก็ขอขอบคุณพ่อหยังหลายๆเดี๋ยวว่าแอมเราทงสิจดไว้แคปหน้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จอครับ
นี่นะคะท่านผู้ชม คุณพ่อยังฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอยเบิ่งเด้อค่ะ คุณพ่อยัง ไปศาลแม่ฮันนี่ไปกราบไปไหว้ตกแรงมากฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าแม่ฮันนี่มาดึงขา บอกเลข891 891แล้วก็4949ก็ตัดหน้าตัดหลังเหลนเนาะค่ะท่านผู้ชม8998 9119 8118 4994ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มากับหางเครื่อง มากับหางเครื่องหก หกต้นหกโตวแล้วก็แม่ฮันนี่หนึ่ง ก็ร่วมกันก็เป็นเจ็ดค่ะท่านผู้ชม7667ค่ะท่านผู้ชม แล้วหรือจะตีเป็นเลข1661ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม เลขเจ็ดกับเลข หนึ่งมันก็ตัวเดียวกันเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็กลับหน้ากลับหลังเลขค่ะท่านผู้ชม ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 16 เมษายน พศ 2566 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมพิกร เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ให้จบโชคมันมานเฮงเฮงรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝาก FC ค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังของดีกับบ่าวแอมเลาะทุงกันเลยค่ะ
แอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับผม